มห้ร้สามสิครับกินรอมันแค่แ่แาสามเบอร์ไม่ได้ไปาม่วยมีแม่ความดีให้รม่กดให้รดจเกิดมีอะไรโอ้ีบุญหัวก็ไม่มีม่มี คนของ,งให้โผลอ้าบอตดเบาดดอนแล้วอุ้ยเขาเป็ไก,ก่ไกแมันอ,อนอยู่มัจะซื้ออะไรเ๋ยาลูกค้าถือพับผ่านไป